ไปเอาน้ำครับพี่น้อง น้ำเบิดครับ ในท้องปลาดุกมีอยู่บ่มื้อนี้นะ เดี๋ยวมื้อแลงสิมาเอาน้ำอยู่ เติมน้ำมันร้อยหนึ่ง ไปเอาน้ำ น้ำมันกับแพงสี่สิบสี่พอ
มันก็ขยับขึ้นค่าไฟขยับขึ้น
เออ ไปเอาน้ำบ้านผักขะย่าครับเพื่อนวังคำแฟมิลี่พร้อมครับพี่น้อง ยูทูบเบอร์บ้านนาคอยครับ วังคำแฟมิรี่ครับ มื้อนี้สงสัยบ่อยู่เฮือนครับพี่น้อง วันนี้สิเป็นเฮือนของอนาถานะครับอนาถาสตูดิโอนะครับ ที่เฮือนเพิ่นที่ผมเคยมาถ่ายคลิป บุกเฮือนอนาถานะครับ เป็นยูทูบเบอร์ช่องเพลงนะครับ นี่สิเป็นโรงเรียนพักยานาคอยโนนแดงนะครับ นี่ฮอดโรงน้ำนะครับพี่น้อง ปกติรถน้ำเพิ่นก็สิออกไปส่งนะครับ ทุกอาทิตย์นะครับ แต่ว่า ของผมก็กินน้ำเพื่อสิเบิดกันเกือบเดือนนะครับ ก็เลยต้องออกมาเอาเองครับ เดี๋ยวนะหกถัง เดือนหนึ่ง เจอแล้วครับพี่น้องเจอด่านครับ โอเค เจอด่าน